บัดนี้เป็นครั้งที่75ตรงกับวันที่23มกราคม2 5 6พรเข้าพเจ้ากนิกาอุทเทพชศขอเป็นวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเป็นอาจารย์ยบูชาแด่องค์พระความปฏิเทระเจ้าองค์หลวงปู่สํมเร็จรุงหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณนีขอเทพเทวราเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออนุภาพคุณพระรตรนตาใจครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิ่อันควรแก่การสวดสาธยายมนลต่อไปบทสวดจุมนุมเทวดา สมันตาจักกวารสุอัตตะลคัจจันตุเทวตาสัตมังมุนิราชัสสุนันตุสักโมขังสักเกคาเมจรูเบคิริสิกรตเตจันตลิเควิมานีทีเปรตเถจักขามเณ ทะลุวนนาคหะเนหวะวัตุมหิเกเตอุม,มาจจยันตุเทวาฉลทละวิสเมยะกะคันทับนาคาะติทันตาสันติกเกยังมุนิวรวจาาัจนงสาธุเมสุนันตูธรรมสาวนาการอัยัมปทันตาธรรมสาวนาการอัยัมปทันตาธรรมสาวนาการอัยาัมปทันตา บทสวนน้ำมังรติฏฐิคาถานโมตัสสะภะคะวะโตราตโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตราตโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตราตโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดสัจจกิริยาคาถานตถิเมศรานังอัญญพุทโธเมสรานังวลังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมหุตุสัพทานตถิเมตรานังอัญญขมโมเมศรานังวลังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมหุตุสัพทานตถิเมสรานังอัญญสังโฆเมตรานังวลังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมหุตุสัพทาบทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาธิกาคาถา મહાકારુને કોનાથો અથાયા સફા પાની કુલે તવા પરમી મે સફા પતો તમાંગ તેના સા જવા มหูตุสัพูปัตถวามหากรุณิโคนาธุยิทายะสัพพปานินังปุเรตวะปัลมีสัพัพปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัตินะมหูตุสัพูปัตถวามหากรุณิโคนาธุยุกายะสัพพปานินังปุเรตวะปัลมีสัพัพปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัตินะมหูตุสัพูปัตถวาบทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสตังเอกัมสมยังพระควาสักเกตสุวิหารติกับพิลวัตุสมิงมหาวเนมหาตาพิกุสังเกนาสัติงปัญจามเตหพิกุสเตหิสเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจโลกธาตุหิเทวตา เยปุเยนาสันนิปติตาหุนติปะกวนตังทสนายาปิกุสังกัญจะอัตโคจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวนังเอตะหูสศิษยังโคปะขวาสเกตุวิหารติกะปิรวัตุตมิงมหาวเนมหาตาปิกุสังเทนะสัจติปัญจมเตหิปิกุสตเตหีสเปหิว่าระหันเตหีทสหิเจโลกัสธาตุหีเทวตาเยปุเยนาสันนิปติตาหุนติปะกวนตังทสนายาปิกุสังกัญจะยยนุนามยีมปิเยนะปะขวาเตนุปะสังกมยามาอุปสังกม แตวาวตโตสนติเกปฏิเจค่าขัดาสมาิอัทโคตาเทวตาสยญาปีนามพลาวาบริสทมัญชิตังวาหังป์ปัตะ ป菩าลิตั้งวาปะหังสัมมิจเจียเอวะเมวะสุทาวะเสตุเทเวสุอันตั้งยิตาปโกตโตปุระโตปัตุลหังสุอัตโคตาเทวตาภโกันตังอภิวาเทตวะเอกมันตังอัตถังสุเอกมันตังทีตาโคเอกาเทวตาภโกโตจันติกเอมังคตางภาสีมหาสมยโยปวนาสัมมิเทวะกายาสมากตตาอคตมหามังค์มสมัยยังสกิตายเวะอปราชิตตสังคันติ อาตาโคอปิรัติวตาภโะตตสติเกมังคะสังภาสิตัตาลาปิขโวสมาทหังสูจิตตังอัตโนุจุมะกังสุสารธีวเนตานิขยตวายอินทริยานีรักขันทิปันติตาสีอัตโคอปิรัติวตาภโกตตสติเกมังคะสังภาสิเจตวายกลังเจตวาปาลิกังอินทะกลังโอหัจมะเมจเตเตจันติสุธา วิมลลาจักขุมาตาสุทันตาสุสุนาคติอัตโคอัปราเทวตาพูโตตตกิเยมังคตังภาสิเยเกจิพุทธังสราังคตาเซนเตวามิสันติอบายภูมิปะหายามนุสังเทหังเทวกายัามปริปุเรสันติอิติอัตโคุปะขาวาพิขุอามันเตสิเยปุเยนะพิขเวทัสสุโลกัตาตุสุเทวตาสันนิปติตาหุนติตถาคตังทุสนายาพิขุสังคันจะ เยปิเตปิกกเวให้ทรงอติตาธรรานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีปะกวันตานังเอตัป r a ย e ว a ติว v a t a s a n i p a t i t a ใหิสรงเสยยะท้าปิมายังหังเอตระหิเยปิเตปิกกเวปะวิสันติอนาคตธรรานังอรหันตโต สัมมาสัมผัสธาตสัมปิภะคะวันตานังเอตัปร a m, y m, m e y a v a ว v a t a น a n i ติตา t a วิสันติเสยทัปปิเมยหังเอตัลหิเยัสอจิกิสัมิภิกเวเทวะกายังนังนามนิกิตายสามิภิกเวเทวะกายังนั่งนามนิติสัมิภิกเวเทวะกายังนั่งนามนิตังสุนัสสาทุกังมานสิกโลธาปสิสัมมิติเอวัมพันเตติโคเตปิโกภะคะวะโตปัจจโสสุงภะคะวะเอตัทโวจะ สิโลกามนุกขะสามิยัตถุปมาตระสิตายะสิตาคิลิขะลังปัญจตตาสมาหิตาปุตุสิหาวาสลีนารุมหังสาภิสัมพุโรโอทัตมานะสะสุทธาวิปัสนมนาวิลาภิโยปัญจสเตยัตวาวเนกปิลวัตเวตตโตอมาตยิสัทถาสาวเก้าสันนิลาเตวะกยาภิกันตาเตวิชนาตภิกขว เตจะอาตถะพมักกลุงจุตวะพุทธะสัสนังเตสัมปะตุลัหุยานังอัมนุสานัธาสัณังอภเพเกตัตมัตธะคุงสหังอัธาสัตเลิงสตังเอกเกสนังอัมนุสานัมะธาสุงอภเพเกนัตมัตถะคุงที่สาสภาพุ้ได้อหุงตันจะสมพังอภิญญายะวะวะกิตวานาจักุมาตโตอมัตตยิสตา สาวเกศาสนาะเตเทถวกายาภิกันตาเตวิชานาตภิกโวเยวแหังกิตายะสามิขิราหีอนุปปัสสสัตตัสสาวยาะปุมากะปิละวัตวาอิทิมันโตชุติมัโตวนัมโตยะสติโนโมทมนาภิกกามุงภิกุนังสมิติงวะนังจัดสาสะแหมาวตายะขานานัตะวานิโนอิทิมันโตชุติมัโตวานัมโตยะสติโนโมทมนาภิกามุงภิกุนางสมิติงวะนัง สัตย์กิลาติส no หัสายยคานาตตวันน so <te g Nut rene> so ิโนอิท mm ิม <t> ันโตชุติมันโตวันนมันโตยาสัตยิโนมทมนาภิกามุงภิกุูนางสมิติงวะนังอิเจเตโสฬสสัสสายยคานาตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนมันโตยาสัตยิโนมทมนาภิกามุงภิกุูนางสมิติงวะนังเวสามิตาปัจัตสตายคานาตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนมันโตยาสัตยิโนมทมนาภิกามุงภิกุูนางสมิติงวี วันังอุพิโรลาชักะหิโกเวุลัดสสนิเวสนนางพียโยนังสตสัสสัง ยศขานังปะยิรูปัสติคุมิโรลาเจคฮิโกโสปะคาตสมิติงวะนังปุริมันจัตที่สังราชาทศรัตนโสปาษัสติค้าทัพนังอธิปติมหาราชายศสัชิโสภตาปิตาสภาหัโวอินธนามามาพลายหที่มันโตชุติมันโตวันนมันโตยศสัสิโนุโมธรรมนาภิกกมุภิกุนังสมิติงวะนังทักกินันจัตที่สังราชาวิรุณห์โหตภาษัสติคุมพันธนังอธิปติมหาราชายศสัชิโสภตาปิตาสภาหัโวอินธนามามาพลายหที่มันโตชุติมันโตวันนมันโตยศสสิโั

น้องมดท้านาพี่กามมุงพี่กุนังถมีติงว่านง ุรีมาที่สังฆตตลอโทักิทงคนนนวิลุนหกโคปชีเมนะวิรูปคกคิเวโรุตลังทีสังจตาโรเตมหาราชาสรมตาจตุโรทิสัทัลโณมนาอถังสูวรรเนกาปิลวัตเวเตสังมยาวิโนตัสสัอาคูวันเจนิกาสถาวายากรเนทุเวเดนทุวิภูจาวิภูโตสหาเจนโนกาเมเสโฉจักกินุคันทุนิคันทุจักปนาโทอุปมันยตจเทวสุโตจมาตลิจิตเสนโจนทัพโูนโรราชาเจโนสโค อากูปัญจ,จสิโคเจวติมพลรูสุยวัจจะไเอเตจันเยเจราชาโนกันทภาสาราจุภิโมทมนาภิกัาม,มุภิกขุนังสมิติงวะนางอาทธาคูนางภาษานาคาเวศาลาสาจัจฉกคากัรพระสัตระาอากูปยาคาสหายาติภียามุนาทัตตะาธา,าจะอากูน,คาคนาคายาตจินโน เอราวันโอมหานาโคโสภคัาสมิติงวะนังเยนาคราเชสหัสารันติทิพาชิชาปกิวิสุทธาจโคเมหังยาเตวานามัจชปัตตาเจตราสุปนนาอิติเตอิติเตสนามังอภยันตทานาคราชานามาสิสุปันนโตเขมมะกาสิพุโธ สันนาห์หว่วาใจหิวเพราะว่าไหยันตานะคะสุปนาสารนามักัสุพุทังชิตาวชิระหัตเธนะสมุทังอสุราสิตาพาตโลวัสสวัสเิเตจิมโตยัสติโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานเวกัสวเวปจิตติสุจิตติจัมหาราโทนมุจิสหัสตันเจปริปุตานังสภเวโรจนามกะสันนหยทวาวาลินเสนังลางอุปัตตมุปาคเมงสมโยธานิปัตันเตพิกูนางสมิติงวะนาง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตธาขมุง วัรุ่นาวันนาเทวาสมโภชยาสาสาสหเมตตาคารณะกายิกาอาคุเทวายัสสิโนุทศเตสัตว์ทศกายาสเพนานัตตวานิโนอที่มันโตจุติมันโตวนนั้นมันโตยศศรีนมุธมนาภิกามุงพิกุนังสมิติงวะนังเป็นทุจะเทวาสาลีจะอัสมาจจะทุเวยยมาจันตทศุปริสัทเทวาจันต์ธรรมคุปุระกิตาสุริยะสุภินิษาเทวาสุริยะมักคุปุระกิตานักขตานิปุระกิตวา อากูมันเวราหกการวสุนังวสโวเศธโอะอัศโคปคัปุรินทเถโททเสตเถสสะตาคยาสเปนานตตวันนิโนอที่มันโตชุติมันโตวันนั้มันโตยาสติโนมุธมนาภิกขมงภิกขุนังสมิติงวะนังอัตถาคูสาษาภูเทวาเจลามังสิกขาลีวะอริทกาเะโลชาจะอุมบาภันิปาสิโนุวโรนาสัตตมัจจะอัจุตาจะอเนชกาสุเลยะลุจิลาอาัวคัวาสวาเนสิโนุทเสตเถสสะตาคยาสเปนานตวันนิโน ทิฏิมันโตจิติมันโตวันน้นมันโตยะสัจิโนมุธมนาพิกามุงพิกุนังสมิงวะนังสมานามหาสมานามนุสสานุสุตตมากิธาปัตตุสิกะคูคูมโนปัตุสิกะทากูอระโยเทวะยะเจโรยเทวาสินโนปารลคามหาปารลคาอาคูเทวะยะสัสินโนทัศเตเตทัศทากายาสเพนานัตวันนิโนยทิ่มันโตชุติมันโตวันนั้นมันโตยสัสินโน โมทมนาพิกามุงภิกูนังสุติงวะนางสุกากาลุมหารุณาอาคูเวกันนาสาสหโอทาตคยขยหาปโมขาอาคูเทวาวิจักนาสถามตาอารักชามิสกาเจยัสสสินโนทนายังอาคาปจุโนยทิสาภิวัสติตเสเตสัทธากายาสเพนานาตะวันนิโนยที่มันโตจิดิมันโตวะนั้นมันโตยาสสินโนโมทมนาพิกามุงภิกุนังสุติงวะนางเกมิยาดุสิตายามากาตะกาเจยัสสสินโนสัมพิตตกาลามัเสธา တိနမတသသဝနိမာတနဝကုတကုပဏိမိတာသစေတသတ္ထာကယသဖေနနတဝနိနူတိမတုတိမတုဝနမတုယသတိနုမုဒမနာပိကမုံພິກຸນັງສະມິທິງວະນັງ สัถเทเตเทวานิกายาสภพนานัตวานิโนนามันวะเยนะอาคันชุมเยจันเยสัสิสาสหะปวุตธชาติมักกีลังโอคาตินมะนาสวังตะเกโมทะตระลังนาคังจันทวะอจิตตาจิตังสุปรามาปรมัตโตจะปุตตะอิจิมโตสหัสนังกุมารุติโสจะโสภคคัจฉมิติงวะนังสหัสสพรามโลกานังมาพมภิติจติอุปปโนจุดิมันโตพิสมากายโยเยสสิโสทศิธาอิสระอาคูปเจกะวะสวัตติโนเตสัญจะมัจโตอาคาห อาลิโตปะริวาลิโตเตจัตสภะภิกันเตสินเทเิเวสพัมมะเกเมระเสนาภิกามิปัสสะกันนะสามัทิยังเอธะกันนะธัปันทะตัระากิณะปันตามตุโวสัมมัตตาปะริวาเลธัมมะโวมุนจิตตโกจินังอิติตัธมหาเสโนขณะหาเสนังอเปสัจีปนินาตัลมะหัจจสรังกัตวานะเพโลวะ เถาภูสคโเมโคทนายโตสวิจุโคตสาโสปจุทาวติสังกุโตอสียงวเสตันจัสพังอภิญาญาววกิตวานัจคุมาตตโออามันตยิสัสสาสาเวกีสสเนรสเตมาราเสนาอภิกันตาเตวิชานาทภิกขโวเตจะอาตปมักกลุงสุตวะพุทธสัสสนางเวตราเขงปะกามูในสรรมมปิอินชยง ัพเพวิชีตัสังฆามาพยาติตายสัสสโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนตุตาติบทสวดจุลชลยชยปะละกรนณโมเมพุทธเตชะสารัตนัตตาธรรมิกาเตชะประสิทธิประสีเทวานารายะปรเมสุราสิทธิพมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรักกากาสมุทาภูตุงคังคาจะสัพรามาชยะประสิทธิปวันตุเต ชจยยะชัยธรณีทรณีอุทธ,ธิอุทธรณีนทาทีนาทีชจยะชัยข้าคนละธรน,นิสัยนิลัยสายเสยนนะเมรุาาราชโพลนาลจี เจยะเจยะคัมพีรละสมพีนาเคนธนาคีปิศาจพูตการีเจยะเจยะทุนนิมิตาโรคีเจยะเจยะสิงคีสุธาทานมุขชาเจยะเจยะวรุณมุขาสาตราเจยะเจยะจัมปาทินาคกุลกันทุกเจยะเจยะกัจฉคนตุรงสุกระผู้จงสีหาพยาคตีปาเจยะเจยะวรุณมุขยาตาชิตาชิตาเสนารีปุนัสุธีนอรดี ชยรชยสุขาสุขาชีวีะชยรชยรธรณีตะเลสัตวยเชียร์ชยรธรณีสันตินตวาชยรชยรมังกราดัญญัภวเกชยร์ชยร์วรุณัยเกชยะชยร์รักเสสุรัพุชเตชะชียร์ชยรประมนตะคนาชยรชยรราชาธิราชเชัยชยรชยรปปตเวงสัพพัง ชยยะชยยะอรหันตาปาเจกพุทธสาวังชยยชยะมเหสุโรหโรหเรนเทวาชยยะชยยะพระมาสุรโคชยยะชยะนาโควิรุณหโควิรุปโคจันทิมารวิอินโทจะเวนเตโยจะกุเวโรวรนโปิจาอคิวายโยจะปรปชุนหูกุมารโธทารัตโกอัฐารสะมหาเทวาสิทธิตาปัสอาเตโยอิสินสาวกา สัพพจยารามูพวันตุเตชัยยะธโมจะสังโคจะทสปาลโรจะชัยยะกลงเอเตนะชัยยะเตเชนะชัยยะโสถีพวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะหูตุเตชัยยะมังคลัง चेजो पीपुत सासरी मतो अयांग मुर सच पपी मतो पराचयो उखो सयाम पोथी बने पमोती ताच तथा ब्रह्म का नाम ये सिनो चेजो पीपुत सासरी मतो अय्यांगण सच पपी मतो पड़ा चयो उखो साम पोथी बने पमोती ता तथा इंथ का नाम ये सिनो चेजो पीपु तासरी मतो अय्यांगण सच पपी मतो पड़ाचयो उखो सयाम पोथी बंदे पमोती ता चेय तथा सेवक नाम ये सिनो चेजो पीपुत सास्रीमो अयांग मुण सच प् मतो ปลราชโยอุโคตยามโพธิมันเดปโมทิตาเจยตัสสสุปันนะขนะมเหสิโนชโยปิพุทธศาสัสรีมโตอายังมลสัจจปิมัโตปลราชโยอุโคตยามโพธิมันเดปโมทิตาเจยะตัสนาคคนามเหสิโนชโยปิพุทธศาสัสรีมโตอายังมลสัจจปิมัโตปลราชโยอุโคตยามโพธิมันเดปโมทิตาเจยตัาสัตประมาค์นามเหสิโน เชยันโตโพธิยามูเรสกยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิเชโยหูหิชยสุเชมังเคลอปราชิตตปันังเกสีเสปตวิโปกเลอภิเศเกษสะพูดานังอคัปโตปโกมุสติสุนักขัตังสุมังคลังสุปัปตังสุมุติตังสุมุทุส สุขโนสุโมหโตจะสุยิถังปัมมะจาริสุปทักถกินังกายกรรมังวาจากรรมังปทักถกินังปทักถกินังมโนกรรมังปนิทิเตปทักกินาปทักกินานิขตวานนพันตเต บัตติกเนเตอัธละาสุกิตาวิรุณหาพุทธัสสะเสนอโรคาสุกิตาโหตษัสหาสะเพียงยะติพีสุนันตุพุนโตเยเทวอัสมิงฐานเนอธิกตาติกายุกัสหงุตุสุกิตหงุตุสัพะตาละขันตุสะพัสตานังละขันตุชินัสสสนังยากาจิปัตนาเตสังสรเพปุเรนตุ มโนรธายุตกาเลปวัตสันตุวัสังวัศสาวรากาโลกาจุปัตวาเต้ังนิวารินตุจะสัพทากายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยะธารังบทสวดธรรมะนิยามสุตังเอวัเมสุตังเอกังสมยังภะกวาสาวัติยังวิหารตีเจตวเนอนาคพินทิกัสสะอราเมตตะตะละโคภะกวาภิขุมะเตสี พิกวติปตันเตติเตพิกูปะคะวโตปัจเจสุสุมะควาเอตทถวจ่าอุปาทาวาพิกเวตถากตานังอนุปาทาวาตถากตานังติตาวสาธาตุธรรมติตตาธรรมนิยมตาสเปสังขารานิจาติตังตถาโตวอภิสัมพุจตติอภิสมติอภิสัมปจิตตวาอภิสมตยตวาอจิกติเตเสติปัญญเปติปัตเปติวิวรติวิปัจจิติอุตนิกลติ สเปสังขารานิจติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังติตาวัสสาธาตุธรรมติตตาธรรมยมณียามตาสเปสังขารุกขาติตังตถาคตโตอภิสัมปุจติอภิสเมติอภิสัมปุจิตวาอภิสเมตวาอจิกติเตเตติปัญจเปติปัตเปติวิวารติวิภัจจติอุตนะกโรติสเปสังขารานิจติ อุปาทาวาภิกขเวตต,ตัทถาคโตอุปาทาวาภิกขเวตาตาทคตางอนุปาทาวาตถาคตาังติตาวาสาธาตุธรรมติตตาธรรมนิยามิตา <c oughs> สภพสัสงฆาราทุกขาติตัณตถาคตโตอภิสัมพุจติอภิสมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเวตวาอาจิกติเทเทติปัญญเปติปัตเพติวิวารติวิภัจจติยุตนิกลรติสเพสังฆาราทุขาติปาทาวาภิกเวตถาคตานังอนุปาทาวาตาาคตานังติตาวสะทัตุธรรมติตตตาธรรมนิยามตาสภพธรรมนัตตาติตัณตถาคตโตอภิสัมพุจติอภิสมติอภิสัมพุจิตวาอภิสมตวา อาจิคติเทเสติปัญญเปติปัตถเปติวิวาราติวิภัชติยุตนิกโลติสเปิธรรมะนัตตาติอิธรมโวจาภคกวาธรมนาเตพิกุปะกวาโตปัสิตังภินนตุนติบทสวดพระเทกรตคาถาอธิตังนานคเมยยะนาปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควร ตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงพวงงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงญาติตาตีตามประเฮนันตังอปัตันจะอนาคตัง สิ่งเป็นอดีตก็ลาไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนั้นจะโยธรรมังตถาทถาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิทามนุพรุเอเยผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งง,ง,งแงงคนองคนแคลนพอควรพอกุลอาการเช่นนั้นไว้อเชวะกิจมาตปังโกชัญญามรานังสุเวความเพียยนปิกิจทึงท่องทำในวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นาฮิโนสังครันเตนะมหาเศนนมัจจุนาพาอการ,รเพียนต่อมัจจุราชซึ่งมีเจนามากก็ไม่มีสำหรับเราเอวังวิห้าริมาตาเพียงองหรุรตามาทันติตังตังเวปเทกรัตโตติสตัวอจิกเตมุนีมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียดค้านทั้งกลางวันและกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตีเดียวก็น่าชม สวดธรรมสังเวชปัจเวคนะสเพสังขารานิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสเพสังขาราทุกขาสังขารคือเรื่องกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้ว ก่เจ็บตายไปสพเพธมานาตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงท,งทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าของเราว่าตัวมาตนของเราอาทุวางชีวิตตั้งชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณะความตายเป็นของยั่งยืนอาวส,สังมายาบริตพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณนะปริสุปริโยสานางังเมชีวิตตั้ง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมรนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมานามันเมอนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวตตจาคนที่จะสังเวชอายังกยโยอจิลังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอเปแตวิญญ,ญาณโอกันปัสะจากุิญ,ญ,ญาณจุดโตอันเขาทิ้งเสียแล้วอธิเสสตสติจากพรทับ ปัสวิงซึ่งแผ่นดินกรินขลังอิวาปดุดดุดังว่าท่อนไม้และท่อนฟื้นนี้รัตทางอาประโยชน์ไม่ได้อาน,นิจจาวัตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทาวยะธรรมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปาชิตวานิรุชันติขั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสรสูปสโมสุขโขความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรันติจาสัตทั้งหลายทั้งปวงกําลังตายอยู่มริสุจามริสเลที่ตายแล้วและกําลังจะตายแต่เทวหังมริษามิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนัติเมเอทสร้างสยโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแกเ่เราเลยบทสวดเมตตาย,ยัางกินจิ ยังกินจีกุสลังกัมมังสเพหิพเตหิกตังปุญญงโนอนุโมทันตุสุนันตุโพนโตเยเทวะอาจมิงฐานเนียติกตาที่ายุกาสตังหุตุสุกิตาหุตุทุกขภาพมุจฉันตุมาตาปิตาสุกิตาหุตุทุกขภาพมุจฉันตุสะเพยาติกาสุกิตาหุตุทุกขภาพมุจฉันตุสะเพอายาติกาสุกิตาหุตุทุกขภาพมุจฉันตุสะเพปิตาสะเพยยะขาสะเพเปตาสุกิตาหุตุทุกขภาพมุจฉันตุสะเพอาจาริยุปัจจะยาสุกิตาหุตุทุกขภาพมุจฉันตุ สัพเพนะขตาสุกิตาหุนตุทุกขะพุมุันตุสัพเพเทวาสุกิตาหุนตุทุกขะพุมุันตุสัพเพสามาตินังสมิชันตุโวบทสวด็ปูชาหลวงปู่ทวดนโมโพธิสัตว์อัคันติมายะอิติภะคะวานโมโพธิสัตว์อัคันติมายะอิติภะคะวานโมโพธิสัตว์อัคันติมายะอิติภะคะวา ปฏิทานนะคะถายาเทวตาสันติวิหารวาสินีถูเป็ะเลโพธิคเลตหิงตหิงตาธรรมะทานีนะพวันตุพุชิตาโสถิงกโลโตรเตทวิหารลมันเะเลเทลาจะมัจจานวกาศอกจะพิขโวสารามิกาธนปติอุปสกากามาจะเทศานิวิคมาจะอิสราสปานุปตาสุกิตาพวันตุเตข้าลาผู้ชายเยปิจะอันเสัมภาว่าสังเสชาตา อัตโวปปาติกานิยานในการธรรมวารังปฏิจเตจะเพปิทุกขสากรลตุสรังขยังถ้าตุจีรังสตังธรมโมธรรมัตลาจะผูกลาสังโฆตุสมะโควะอัธายจะหิตายาจะเอเมรละขัตตุสัตโมสเพปิธรรมจริโนปุจิสัมปาปุเนยยมาธรรมมีอริยะประเวทิตเตปัชนาหุตุสเพปิปานิโนพุทธสสะสะเสนสัมมาทังประเวชันโตกาเลเทวุปวัสตุปุติภาวยะสตานัง มีทางเมตุเมทนิงมาตาปิตาจะตลาจังลักนิจังรักขันติปุตะกางเอวังธรรมเณราชาโนประชังลักขันตุสัพปะทา เทวตาผู้ยโสชนะคาถาทุกขปขัตพัฒนาจเนทุกข์ขยาพัตนาจเนพยาโสกปบพัฒนาจเนโสข้หุตุสเพปิปานิโนเอตาวตาจามเหิสมปตตังปุญญาสมปัตตังสเพเทวานุโมทันตุสัพสัมปสิทธิยาทาตังทานังท่นตุสัทธายาสิลังลักขันตุสัพทาภาวนาปิรตาหุตุขจันตุเทวตาคะตา สุมางคลาคาถาหุตุสัพพังสุมางคลังรักขันตุสัพเทวตาสัพพุทธานุภาเวนะโสติหุตุนิลันตลังหุตุสัพพังสุมางคลังรักขันตุสัพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะโสติหุตุนิลันตลังหุตุสัพพังสุมางคลังรักขันตุสัพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสติหุตุนิลันตลัง สัพเพพุทธาพระปุทธเจาพเจกานั่นจะยังพลังอรหันตานั่นจะเตจีน่าละขังพันธามิสัพปสุสัพเพพุทธาพระปุทธเจาพเจกานั่นจะยังพลังอรหันตานั่นจะเตจีน่าละขังพันธามิสัพปสุสัพเพพุทธาพระปุทธเจาพเจกานั่นจะยังพลังอรหันตานั่นจะเตจีน่าละขังพันธามิสัพปสุสัพเพพุทธาพระปุทธเจาพเจกานั่นจะยังพลังอรหันตานั่นจะเตจีน่าละขังพันธามิสัพปสุ สัพเพพุถัปปะปตัปปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจเตชะนาละขังปันธามิสัพโสสัพเพพุถัปปะปตตปปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจเตชะนาลคขังปัญธามิสัพโสสัพเพพุถัปปะปตัปปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจเตชะนาละขังัญธามิสัพโสสัพเพพุถาปปะปตัปปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจเตชะนาละขังปัญธามิสัพโส สัพพพุทธาพระปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรลหันตานันจะเตเจนารักขังพันธามิสัพพสูด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมน์นี้ข้าพเจ้าขอน้องก้าวอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบระมราชินีนาถพระบระมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรค์คาลขออนิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แก้วภาพปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อันสุดจิติมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขอจะได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานอีกท อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ดได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลน,นี้โปรดประสิตประสาทพอน,อนอนสมอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิตาย,ยอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งพวงที่สามสิ่งอมฤตได้จะสร้างขึ้นให้เปลี่ยนด้วยพุทธ,ธานุภาพเทวานุภาพและฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทืนสาธุ